สวัสดีครับ ผม OHM Rt ครับ สวัสดีเทรดเดอร์ forex ทุกท่านด้วยนะครับ ก็ อันนี้จะมาเทรด เป็นเรียกว่าเทรดสดๆก็ได้นะครับ มันคือการ back test นั่นเองนะครับ จริงๆผมเทรดสดๆให้ดูได้นะครับ แต่ว่า เวลามันจะใช้เวลานานนะครับ <coughs> ขออภัยครับ อันนี้ก็เป็น คู่เงิน GU นะครับ เดี๋ยวจะ เทรดสดๆให้ดูประมาณสักไม่เกิน 10 นาทีนะครับ ใช้ time frame day นะครับ อันนี้คือตั้งกล้อง แบบว่า ง่ายๆเลยนะครับ เป็นการ ให้ดูแบบ สดๆเลยนะครับ ไม่ต้องไป จับภาพหน้าจออะไรให้มันวุ่นวายนะครับ ดูเอาความรู้เอาประโยชน์นะครับ อยากทราบ indicator อะไรก็ สอบถามมาได้นะครับ gbpusd ครับ เป็นเงินปอนด์แล้วก็ นี่ครับ มาดูตรงนี้จะเห็นว่า เป็นปี 2015 นะครับ จนถึง ปัจจุบันเลยนะครับ ผมไม่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะปล่อยให้กราฟ เดินไปนะครับ ตอนนี้ยังไม่เล่นนะครับ อ่ะ โอเค ถ้าผิดก็คือผิดให้เห็นเลยนะครับ ถ้าถูกก็ถูกเลย ไม่มีการแก้ไขคลิปใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมจะเทรดสดๆให้ดูว่าก็ทำได้นะครับ อันนี้ก็คือการเทรดสดๆอยู่แล้วนะครับ มันก็เหมือนการเทรดสดๆอยู่แล้ว อันนี้ผมจะเปิด sell แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง mark ไว้ก่อน เพื่อให้รู้ว่า จุดอยู่ตรงไหน เปิดให้กราฟ อันนี้เหมือนมันถ้าสถานการณ์เทรดจริงๆก็เป็นอย่างเงี้ยครับ ก็เข้าออเดอร์ไป ยังไม่ปิดนะครับ จะเห็นว่าถ้าสถานการณ์จริงอ่ะ ตรงเนี้ย มันบวกแล้วนะครับ แต่เมื่อกี้ความเร็วกราฟมันเยอะไปก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเกิดปิดตรงนี้จะได้เท่าไหร่ ทั้งหมดมัน 308 point นะครับ ก็ ถ้าเกิดหลอด 0.1 ก็ 30 ดอลนะครับ แต่ผมยังคิดว่า มันยังคงลงมาได้อีกนะครับ อย่างนี้ แต่อันนี้ก็คือทิ้งไว้ประมาณ 1 สัปดาห์เลยนะ หลายวันเลยนะครับ ถ้าสถานการณ์จริงก็คงจะคัดลอสละ ตั้งแต่ตรงนี้ละ แต่จริงๆคือปิดกำไรละ ตั้งแต่ตรงนี้ละ แต่เดี๋ยวมันจะลงมาอีกอ่ะ เนี่ยลงมากำไรมากกว่าเก่าอีกฮะแต่ว่ามันรอนานเกินไป15แท่งก็ประมาณเกือบครึ่งเดือนนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นการโชว์ให้รู้ว่าผมรู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะฮะ มันคือการวิเคราะห์ จน รู้พฤติกรรมของกราฟครับจะพูดว่ารู้เหตุการณ์ล่วงหน้ามันก็อาจจะดู มันเหมือนจะโอเวอร์ไปหน่อยแต่ว่ามัน เป็นความสามารถในการ รู้ได้ของผมจริงนะฮะ อันนี้ก็คือตามเทคนิคของผมเนี่ยผม sell ต่อ sell จุดนี้ ราคานี้2794แต่เดี๋ยวมันจะ sideway ก่อนเนี่ยผมดูราคาผมรู้แล้วเดี๋ยวมันจะ sideway ก่อน ในทางจริงๆผมก็ไม่เล่นหรอกราคาเนี่ย แต่ จะมองลงแล้วนะครับมองลงละ เลือก sell ครับ เนี่ยกำไรละเนี่ยจากจุดนี้961 point นะครับ ล็อตนึงก็ ถ้าล็อตนึงก็900กว่าดอลลาร์นะครับ แต่ถ้าเกิด 0.1 กำลังดี ถ้าพอร์ต100 ดอลเต็มที่ ก็คือได้ประมาณ เนี่ย80ก็คือเกือบ100 ดอลนะ80 80 90 ดอล ปิดกำไรไป ปล่อยให้กราฟวิ่งมา โอเคเกิด price action เล็กน้อยนะครับ อันนี้คือจะสวนเทรนนิดนึงนะณจุดนี้ เดี๋ยวผมจะ เปิด buy จุดนี้เลย เปิด buy ครับ จริงๆต้อง cut loss แล้วครับตอนนี้ แต่ ผมมองว่าเดี๋ยวจะขึ้นอีกแต่ในทางแต่ถ้าเกิดผมเล่นจริงๆผม cut loss ไปแล้วเพราะว่าเกิด price action evening star ตรงนี้ครับสวนมาแล้ว แต่ดูจากราคาแล้ว ลง โอเค cut loss ไปครับ แต่สุดท้ายก็ขึ้นนะฮะเห็นไหม แต่ต้องทำตามระบบนะฮะ ผมจะเปิด sell นะครับตรงนี้ ผมผิดไปครั้งนะฮะผิดตรงนี้นะ กล้องสั่นหรือเปล่า จุดนี้เปิด sell มันกำไรไปแล้วนะฮะ ตรงนี้ แต่ไม่เป็นไรถือว่าผิดแล้วกันเพราะว่า ผมไม่ได้บอกว่าให้ปิดกำไรณจุดนี้เดี๋ยวผมจะเปิด sell นะ ปิดกำไรครับ ทั้งหมด 1,000 กว่า point ครับ 0.1 ก็100 กว่าดอลลาร์ อันนี้ปล่อยไปก่อน ยังไม่เล่น ตอนนี้คลิปก็ประมาณ 6 นาทีแล้วเดี๋ยว คลิปยาวไปเดี๋ยวไม่ดูกันนะฮะ นะตอนนี้ โอเค ราคานี้ ไอ้เรื่องราคาเนี่ยเดี๋ยวต้องมาคุยกันอีกที เนี่ยดูแค่ราคาก็รู้แล้วว่าขึ้นนะ ไม่ค่อยมีใครสอนเรื่องการดูราคานะครับ สนใจก็ไปติดตามผมในเพจเทรดปล่อยกราฟได้นะครับ ผมจะเปิดบายนะ ถ้าไม่กากบาทจะไม่รู้นะ กากบาทก็เป็นจุดตัดจะเป็นจุดไหนจุดณจุดนี้จุดเดียว ที่ราคา 1.22667 ส่วนใหญ่คนเทรดก็ไม่ดูราคากันหรอก คนสอนส่วนใหญ่ไม่ดูราคาหรอก แต่จริงๆแล้วมันเกี่ยวข้องกับราคาด้วยนะครับมีเทคนิค เปิดบายนะครับ ผิดไป คัดล็อตไปครับ เปิดณจุดนี้ผมจะเปิดเซลล์นะ โอ้โห มันกลับไปขึ้น ไม่เป็นไรครับ คัดล็อตไป มีการหลอกนิดหน่อยแถวๆนี้นะครับ เพราะว่าการเข้าตรงนี้นั้น เป็นความคิดที่ถูกแล้วนะครับ มันต้องขึ้นตั้งแต่ตรงนี้แหละอาจจะมีข่าวมีอะไรมา เซอร์ไพรส์นะครับ ไม่เป็นไร เอาสักประมาณ10 นาทีนะฮะคลิปนี้อีก2 นาที โอเค ผมเปิด buy มันเป็นความ frame day นะแต่มันรอหลายวันมากเลยนะเนี่ย โอเค อ่ะปิดกำไร โอเคนะ ตรงนี้นะ2,800 กว่า point นะครับ อย่างนี้ถือว่า กำไรมากกว่าขาดทุนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวติดตามการ backtest หรือว่าเทรดสดๆได้ในคลิป ต่อไปเรื่อยๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามไว้เลย สวัสดีครับ